คนตั้งแต่ครบ 90 วันเนาะที่แม่ปานทำ challenge เนาะ แล้วเราก็สรุปรายได้กันแล้วที่ได้จาก TikTok ว่ามีรายได้เท่าไหร่นะคะ <laughs> มีรายได้เท่าไหร่ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเรื่องการถอนเงินเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำวิธีการถอนเงินกันค่ะ ไปดูกันเลยว่า เราจะทำยังไงถึงจะได้เงินกันนะคะลำดับต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปที่ช่อง TikTok ของเราค่ะ ไปกันเลยจ้า เข้าไปที่ขีด3ขีดข้างบนเลยนะคะ มาที่ยอดคงเหลือค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ไปที่ดู กดมาที่ตรงนี้ค่ะ เข้ามาตรงที่ถอนเงินนะคะ ไม่ต้องไปกดแลกเปลี่ยนนะคะ ไปที่ถอนเงินได้เลยค่ะ กดที่ถอนเงินได้เลย ต่อไปนะคะ เราจะมาเพิ่มวิธีการชำระเงินค่ะ ตรงนี้นะคะ มีหลากหลายวิธีให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PayPal การโอนเงินผ่านธนาคาร จะมีค่าบริการตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคาร แล้วก็จะได้รับเงินภายใน 3-5 วันทำการ จำนวนการถอนขั้นต่ำก็อยู่ที่ 8.00 USD เนาะ วันนี้แม่ปานจะเลือกแบบพร้อมเพย์นะคะ ค่าบริการ 1 USD ค่ะต่อธุรกรรม แล้วก็จะได้รับเงินภายใน 1-3 วันทำการค่ะ จำนวนการถอนขั้นต่ำก็อยู่ที่ 4.00 USD ค่ะ มาเลือกพร้อมเพย์กันนะคะ ทีนี้เราต้องเอารหัสนะคะ รหัส 4 หลัก ป้อนรหัส 4 หลักที่ส่งไปยังโทรศัพท์ของเราเนาะใส่รหัสไปได้เลย ใส่รหัสเรียบร้อยแล้วก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ ให้เรากดยินยอมแล้วก็ดำเนินการต่อได้เลยจ้ะกดยินยอมแล้วก็ดำเนินการต่อ ทีนี้เราก็จะมาเลือกตรงนี้ก่อนนะคะ ประเภท Proxy เนาะ Proxy ตรงนี้ ก็จะเป็นเลือก Mobile นะคะ ตรงนี้จ้ะ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราไปได้เลยจ้ะ แล้วก็ใส่ชื่อกับนามสกุลตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดส่งได้เลยค่ะ และนี่เราก็เพิ่มวิธีการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดเสร็จสิ้นได้เลยจ้ะ แล้วก็มาหน้านี้ใช่ไหมคะ ระบบจะเด้งมาหน้านี้โดยอัตโนมัติ ตอนนี้วิธีการชำระเงิน เป็นพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็ยอดการถอนขั้นต่ำ เราก็สามารถกรอกได้เลยค่ะ ว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะคะ นี่คือยอดที่แม่ปลาวาฬว่าจะถอนนะคะ แต่พอเราไปกรอกตัวเลขใส่แล้วเนาะ มันเกินจ้ะ เราต้องลดตัวเลขลงมาค่ะ TikTok จะให้เราถอนนะคะ ไม่เกิน 250 เหรียญค่ะ ดังนั้นเราจะต้องมาป้อนตัวเลขตัวนี้ไปนะคะ 250 เหรียญเนาะ250 เหรียญดูซิเป็นเงินเท่าไหร่ มันก็จะเป็นเงินประมาณ 8,296.33 เนาะ เห็นไหมคะจะมีค่าบริการอยู่ตรงนี้เนาะ 1 USD จ้ะ เท่ากับว่า 33.3255 บาท ประมาณนี้นะคะทุกคนนะเราก็จะกดถอนเงินกันเลยนะคะ กดถอนเงินได้เลยจ้ะ ถอนเงินไปยังพร้อมเพย์นะคะ โอเค มีค่าบริการตามนี้เนาะ เป็นเงิน 8296.33 ค่ะ กดยืนยันได้เลยจ้ะ แล้วพอมาหน้านี้นะคะ เขาจะให้เราตรวจสอบยืนยันตัวตนของคุณค่ะ ปกป้องเงินจากการโจรกรรม ปฏิบัติตามกฎระเบียบเพื่อการเข้าถึงธุรกรรมอย่างต่อเนื่องเนาะ เราก็จะต้องทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ กดไปที่ตรวจสอบยืนยันตอนนี้ค่ะ แม่ปานก็จะเลือกบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ จากนั้นเราก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ เราต้องจัดวางหน้าบัตรประจำตัวประชาชนให้อยู่ในกรอบนะคะ เมื่อเราถ่ายเรียบร้อยเราก็กดยืนยันค่ะ มาถ่ายด้านหลังบัตรประจำตัวประชาชนให้อยู่ในกรอบต่อค่ะ ถ่ายด้านหลังเรียบร้อยเราก็ยืนยันและอัปโหลดได้เลยค่ะ กดเลย ระบบกำลังตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนของคุณค่ะ เราก็รอก่อนนะคะ ข้อมูลระบุตัวตนอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ค่ะ เราก็กดว่าเข้าใจแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เมื่อเรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูค่ะ คุณได้รับการตรวจสอบการยืนยันตัวตนแล้ว คุณสามารถทำธุรกรรมต่อไปได้ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ทำธุรกรรมต่อไปได้เลยจ้า ให้เรามาที่ถอนเงินได้เลยจ้ะไป กดที่ถอนเงินนะคะ วิธีการถอนนะคะ แม่ปานเลือกเป็นพร้อมเพย์เนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่จำนวนค่ะ กดใส่จำนวนได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ใส่ไปค่ะ ตรงนี้นะคะ อ้าว เขากำหนดให้เราไม่เกิน 250 เหรียญนะคะ เราก็ตามนี้เลยนะคะ วันนี้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่นี่นะคะ 1 US เท่ากับ 33.47 เนาะ เราก็ยืนยันได้เลยค่ะนะคะ กดคำว่าถอนได้เลย กดยืนยันค่ะ จะมีค่าธรรมเนียมเห็นไหมคะ ค่าบริการ 1 USD เนาะ อันนี้แบบพร้อมเพย์ก็เวลาเราถอนครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะมีค่าบริการประมาณนี้นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนแจ้งชัดเจนแล้วเนาะจำนวนเงินที่จะได้ก็ประมาณ 8,332.89 บาทค่ะ กดยืนยันได้เลยจ้า ทีนี้ส่งคำขอการถอนเงินแล้วรอดำเนินการนะคะ โดยปกติจะได้รับเงินภายใน 1-3 วันทำการค่ะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนนี้อยู่เนาะ ถอนเงินไปยังจำนวนเงินที่ถอน 250 USD ค่ะ ค่าบริการตามนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็รอก่อนนะคะทุกคน เงินยังไม่เข้านะ รอ 1-3 วันทำการจ้า เดี๋ยวจะมาดูต่อไปนะคะว่า 1-3 วันทำการเงินจะเข้ามาที่บัญชีธนาคารหรือเปล่านะคะ รอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ พอเราทำเรื่องถอนไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดเงินของเรานะคะ ก็จะลดลงแล้วนะคะ จาก 600 กว่าเนาะ 600 กว่าเหรียญ ตอนนี้เหลือ 387 เหรียญ ซึ่งพรุ่งนี้เราสามารถถอนได้อีกค่ะ 250 เหรียญนะคะ ปาวานขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่ต้องการเข้ามาสร้างรายได้ใน TikTok นะคะ สู้ๆ นะคะ มันต้องเป็นวันของเราค่ะ แม่ปลาเดินมา 90 วันเนาะกว่าจะมีรายได้แบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้แม่ปลาก็จะเดินหน้าต่อนะคะ เป็น 90 วันล็อตที่ 2 หรือว่าไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 ค่ะ เราจะลุยแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันนะคะ love love ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ